ลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง งานเป็นชาติทะเล พระเลิศประเทศไทยทะเลวิไทยชโย
นี้ข้าเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ
ครับสวัสดีครับน้องๆโรงเรียนวัดทดนะครับ ก็ พี่นะครับเรียกพี่ๆเลยพี่ดีกว่านะมันจะได้ใกล้ชิดกันหน่อยนะครับก็พี่นะครับ ร้อยเอกจรุฤทธิ์โนรีนะครับชื่อเล่นก็คือชื่อพี่เอกก็อยู่ค่ายตรงข้ามนี้แหละมาให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งขั้นต้นวันนี้ หน่วยจิตอาสาของกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่111เนี่ยจะมาสอน ในการ CPR นะครับน้องๆป .5 ป .6 จะได้รู้ว่า เมื่อเกิดป .1 ป .2 ป .3 เราเนี่ยมีเหตุในการ ต่างๆเนี่ยเราสามารถ ช่วยได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะตกใจอย่างเดียวฉะนั้นแล้วพี่ๆช่วยน้องได้สามารถช่วยน้องๆเล็กๆเราได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเวลาอยู่ สักชั่วโมงหนึ่งสำหรับอาจารย์นะครับก็สุดท้ายแล้ว ก็ให้น้องๆนะครับเป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนนะครับ ส่วนของพี่ๆก็จะเป็นในส่วนของ ช่วยสนับสนุนนะครับ ต่างๆก็ขอขอบคุณอาจารย์ ท่านผอ.อีกหนึ่งครั้งนะครับในการให้โอกาสของหน่วยทหารมา ให้ความรู้วันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมร้อยตรีนิพนธ์ชูสร้อย จิตอาสาพระราชทานกองพันราบที่1กรมราบที่111พิธีกรภาคสนามครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเสาธง5 นาทีนะครับของโรงเรียนวัดทดเชิดอุดมรัตนราชบำรุงนะครับก็อยู่ที่ ตำบลบางไผ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ จากสื่อโซเชียลนะครับในเรื่องของ การที่ เด็กตัวเล็กๆนะครับสามารถช่วย แก้ไขปัญหาในเรื่องของอาหารติดคอนะครับหรือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ PCR นะครับก่อนที่แพทย์จะมานะครับวันนี้ นะครับกองพันทหารราบที่1กองพันทหารราบที่111นะครับได้เห็นความสำคัญ นะครับที่อยากจะให้น้องๆนะครับของโรงเรียนวัดทดเนี่ยนะครับได้จำภาพนะครับในการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเพื่อไปแก้ไขใน ปัญหานะครับที่อยู่ในขณะที่ต้องเผชิญเหตุในขณะนั้นนะครับเพื่อให้มีความชำนาญนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับและความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตนะครับเชิญท่านผู้ชมนะครับติดตามชมไปพร้อมกันขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะครับ
คุณ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติช่วยโทร1669แล้วเอาเครื่อง AED มาด้วย
เมื่อเราปลุก ผู้ป่วยเสร็จแล้วให้เราประกาศนะครับว่ามีคนหมดสติ จากนั้นให้โทรหารถพยาบาลที่เบอร์1669พร้อมกับบอกว่าให้นำเครื่อง AED มาด้วยนะครับ หลังจากโทรเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มการช่วยเหลือผู้ป่วยได้เลย ก็จะ ลองจับดูใครหาเจอแล้วบ้าง2 นิ้วแล้วก็เอาท่าไปด้านข้างครับตรงใต้คางเราครับ จะมีชีพจรเต้น ใครเจอบ้างครับมีไหมครับ เจอไหม โอเค ทำการวัดตรงนั้นแหละครับแล้วก็ ให้จับค้างไว้เนี่ยแล้วก็ดูแรงกระเพื่อมของหน้าอก ประมาณ 5-10 วินาที ใบบอกเลยนะผู้ป่วยมีชีพจร
ผู้ป่วยไม่มีชีพจร
เมื่อเราประเมินชีพจรแล้วผู้ป่วยไม่หายใจไม่มีชีพจร ต่อไปเราก็จะเป็นการเตรียมทำ CPR นะครับ
เตรียมทำ CPR
ตำแหน่งที่เราจะกดหน้าอกเนี่ยจะอยู่ประมาณกึ่งกลางหน้าอกนะครับบริเวณราวนม แต่ ถ้าในกรณีที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุหรือว่าอะไรเราก็จะสามารถวัดได้จากการลาก นิ้วจากกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายนะครับบริเวณนี้ใครมองไม่เห็นไหมไปเดี๋ยวตั้งขึ้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะให้พี่ทหารทำให้ดูนะครับการวัดตำแหน่ง ก็คือ กระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายลองจับดูก็ได้ครับของเราลองเอามือกดๆดู ให้เราลาก ขึ้นมาบริเวณตรงลิ้นปี่รู้จักลิ้นปี่ไหมครับ โอเค บริเวณนี้ วางได้เลยไป นี่คือการวัดตำแหน่งนะครับและ นำมือข้างที่ไม่ถนัดวางต่อจากนิ้ว ก็จะได้ตรงตำแหน่งที่เราจะทำการกดหน้าอกพอดีจากนั้นใช้มืออีกข้างมาประสานไว้ การกดหน้าอกเนี่ยเราจะกด ทั้งหมด 5 วงรอบนะครับ1วงรอบประกอบด้วยการกดหน้าอก30 ครั้ง และเป่าปาก2 ครั้งเป็น1วงรอบ การกด เริ่มกดได้เลยครับ
และ 2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20 21 22 23 24 5
การกดเนี่ย ให้แขนเราตึงนะครับไม่งอแขนนะครับ
30
แล้วก็กดลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรหรือ 2-2.4 นิ้วฟุต ความเร็วในการกดก็ประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีครับ จากนั้นให้ทำการเป่าปากโดยการกดหน้าผาก ใช้นิ้ว2นิ้วเชยคางขึ้นมาแล้วก็บีบจมูกเปิดปากเป่า
เป่าหนึ่ง
เป่าหนึ่งเสร็จปุ๊บ เว้นระยะประมาณ 1-2 วินาทีและเป่าต่อครับ
เป่าสอง
เมื่อเราเป่าปากเรียบร้อยแล้วให้ทำในวงรอบที่2ได้เลยนะครับอันนี้ก็จบ1วงรอบก็ทำต่อไปได้เลย
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้า
การนับก็คือให้นับ1และ2ไปจนถึ
5 16
ง9นะครับ1และ 9และ 10 พอขึ้นเป็น2พยางค์11
8 9 20 21 22 23
12 13มันจะได้เป็นวินาทีพอดีครับ
9 30
ก็ทำเหมือนเดิมครับ
เป่าหนึ่ง เป่าสอง
สมมติ เราก็จะสงสัยว่าเมื่อเราโทรแจ้งเครื่อง AED เนี่ยรถพยาบาลเนี่ย เมื่อเครื่อง AED มาเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่อง AED มา เขาก็จะทำการแปะแผ่น แล้วก็มันจะมีเครื่องมันเป็นเครื่องกระตุกหัวใจครับก็เราก็ทำการช่วยเหลือเขาอันนี้เราก็จะไม่ต้องไอ้นี่แล้วทำตามที่เครื่องบอก แต่ในกรณีนี้ สมมุติว่าเราครบ5วงรอบทำการประเมินซ้ำครับเหมือนครั้งแรกที่เราก่อนที่เราจะปั๊ม โดยการจับชีพจร
สมมติผู้ป่วย
สมมุติว่าผู้ป่วยมีสตินะครับสามารถหายใจเองได้แล้วให้ ใส่เสื้อผ้าให้ผู้ป่วยให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ยังต้องคอยสังเกตอาการอยู่นะครับในกรณีที่นี่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการจัดท่าพักฟื้น กล้องนอนก็ได้การจัดท่าพักฟื้นข้อดีก็คือว่า เดี๋ยวดูวิธีการจัดก่อนครับ เหมือนเรานอนตะแคง ใช้แขนด้านที่ติดกับลำตัวเรายกขึ้น พาดไปด้านบนนะครับ แล้วแขนด้านไกลตัวก็ให้เอามาพาดไว้บนหน้าผากหรือใต้คางก็ได้ ขาชันเข่าขึ้นครับ จากนั้นให้ดึงบริเวณไหล่และสะโพกดึงเข้าหาตัวครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือท่าพักฟื้นที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ประโยชน์ของมันคือทางเดินหายใจเราจะโล่งและเมื่อมีสิ่งแปลกปลอม สมมติว่าน้องคนนี้บอกว่าเมื่อก่อนเมื่อกี้นี้ว่า ผู้ป่วยจมน้ำใช่ไหมครับ น้ำจะสามารถไหลออกมาได้ โอเคไหมครับท่านี้ เดี๋ยวต่อไปจะให้ พี่คน
ชื่อสิบตรีคทาวุฒิศรีสมดีนะครับ เดี๋ยวแนะนำ เวลา มีเศษอาหารติดคอ เวลาน้องๆรับประทานอาหารอยู่เกิด สำลักขึ้นมาหรือมีเศษอาหารติดคอ พวกเราก็จะช่วยกัน ได้นะครับ นี่อย่างตัวอย่างที่เวลารับประทานอาหารอยู่ แล้วเกิดอาหารสำลักข้างนะเข้าไปด้านหลังของเพื่อนนำมือข้างขวาขึ้นมา กำนิ้วโป้งด้วยหัน กำหมัดหันสันหมัดเข้ามาข้างหาตัว แล้วมือซ้าย มือซ้ายนำมาประคอง ไว้บน สันหมัดของมือขวาแล้วทำการกระทุ้งขึ้นไป กระทุ้ง ทำแบบนี้ฮะจนกว่าเศษอาหารจะหลุดออกมาเอง ปึ๊บ กระทุ้งอีกปึ๊บ ประมาณนี้เห็นไหม ทำได้ไหม ไม่ยากนะ เดี๋ยว จะให้น้องๆลองปฏิบัติดูนะ
เดี๋ยวให้น้องๆลองออกมาปฏิบัติกับหุ่นได้เลยครับ อาสาสมัคร
โอเค
ขออาสาสมัคร
ขออาสาสมัครน้องๆลองทำดู CPR
หัดทำทุกคนน้องจะได้เป็น เอาเลยช่วยน้อง อันดับแรกดูอะไรก่อนครับ
อันแรกเลย
ดูเหตุการณ์ใช่ไหมข้างหน้าเราพื้นที่เนี่ยมันปลอดภัยไหมมีน้ำขังมีไฟรั่วไหมใช่ไหมครับ ครับเสร็จแล้วพอพื้นที่ปลอดภัยแล้วทำไงต่อ ให้น้องเข้าไปหาผู้ป่วยได้เลย เสร็จปุ๊บปลุกครับปลุกด้วยการตบไหล่ คุณเป็นอะไร แล้วก็ประกาศ ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติ ช่วยโทร1669พร้อมนำเครื่อง AED มาด้วย ทำไงต่อจัดท่าผู้ป่วยใช่ไหม ปลดเสื้อผ้าออกได้เลยครับ ไหนวัดหน้าอกให้พี่ดูหน่อยจับชีพจรก่อนจับชีพจร
อ่า
โอเคแล้วก็ดูเราก็ ตาแล้วจับค้างไว้ลองจับชีพจรค้างไว้เสร็จปุ๊บเราก็ดูว่า ผู้ป่วยหายใจไหมแล้วมีชีพจรไหมสมมติว่าผู้ป่วยไม่มีชีพจรไม่หายใจทำไงต่อกดหน้าอก เตรียมทำ CPR เสร็จปุ๊บเราก็วัดตำแหน่งแล้วก็กดได้เลย วัดตรงไหนน้องเมื่อกี้น้องที่พี่บอกก็คือถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเป็นราวนมใช่ไหมจุดตัดของราวนมก็คือตรงนั้น แต่ถ้าบางคนอ้วนหรืออะไรเงี้ยเราให้เราลากครับลองจับดูกระดูกซี่โครงเหมือนของคนเมื่อกี้เขาทำ เราก็ลากตัดขึ้นมาถึงบริเวณลิ้นปี่ แล้วก็มือข้างวางต่อ น้องขยับเข้าไปชิดเลยแล้วก็ห่างขาออกหน่อย โอเคแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า นับด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ 1และ2
นั่นแหละเอาจังหวะนี้แหละใช่เอาจังหวะนี้
อย่างงออย่างงอข้อศอก
อย่างงอศอกโอเคสมมุติครบ30 ครั้งครับ เป็นหนึ่งรอบใช่ไหมทำไงต่อเป่าปาก ใช่กดหน้าผากเชยคางแล้วก็เอามือเนี้ยบีบจมูก แล้วก็เปิดปากก่อน เป่าหนึ่งแล้วก็เป่าหนึ่งครั้ง
เป่าอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทำไงต่อครับจำได้ไหม ก็กดหน้าอกต่อ
กดหน้าอกต่อ
วัดเสร็จปุ๊บ
วาง
วางแล้วเราก็เริ่มกดไปเลยนับด้วยครับ1และ2และ3
เห็นไหม
สมมติครบนะครับ30 ครั้ง แล้วก็เป่าปากอีกที ปากอีก2เดี๋ยวให้น้องคนนี้จัด ให้น้องคนแรกจัดท่าพักฟื้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้องคนนี้ก็ CPR ต่อ จัดยังไง นั่นแหละ
เออ
เอาแขนมาแล้วก็ขาขึ้น ขาฝั่งนู้นครับ
ไม่ข้างนู้น
ขาอีกฝั่งหนึ่ง
เอาฟังนี้เออ
แล้วก็ดึงโอเค เยี่ยมนี่แหละ
<laughs>
โอเคตบมือให้เพื่อนนะครับ ต่อทำได้
วงรอบ30เป่า2 1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15
นั่นแหละ ตำแหน่ง มือของเราก็จะประมาณนั้นถูกต้อง
9 20โอเคครบ30แล้ว ครบ30แล้วก็
นะครับก็หลังจากที่พี่ๆเสนารักษ์แล้วก็พี่จิตอาสานะครับได้แนะนำนะครับในเรื่องของการ PCR นะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของอาหารติดคอ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูน้องๆนะครับว่า น้องๆเนี่ยนะครับสามารถทำได้ไหมนะครับแล้วก็มีความเข้าใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามผมมาได้เลยนะครับตามมานะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องคนนี้ก่อน ตามมาตามมา น้องคนนี้ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรลูก ฮะ น้องแอลตอนนี้น้องแอลเข้าใจไหมครับ รู้ไหมที่พี่เขาสอนไปเนี่ยรู้ไหม รู้ไม่ นะครับก็หลังจากที่พี่เสนารักษ์นะครับแนะนำในเรื่องของการ PCR นะครับแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับที่อาหารติดคอ นะครับเราก็จะมาอยู่กับน้องชื่ออะไรครับ
อาร์ตครับ
น้องอาร์ตพูดดังๆลูกนะครับน้องอาร์ตนะครับก็มีความมั่นใจว่าสามารถทำได้ไหมครับ
ก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะให้น้องอาร์ตได้สาธิตให้พี่ดูอีกหนึ่งครั้งต่อนี่เลยต่อ นี่เลยนะครูช่วยดูด้วยนะว่าน้องอาร์ตทำได้หรือไม่นะครับ
มาจัดไป
อีกหนึ่งรอบนะครับ
อ่านเป็นยังหน้าพักฟื้นอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องคนอื่นทำ
มา ชึบมาคิวของน้องอาร์ตอีกหนึ่งรอบนะครับ ฉายเดี่ยวเลย ขั้นตอนแรกลูกมาช่วยน้องหน่อย
ปลุกก่อนนะครับ
พูดด้วยดังๆลูก
คุณคุณ คุณคุณ คุณคุณช่วยด้วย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 
มีคนหมดสติ
โทร 1มีคนหมดสติโทร169แล้วเอา
เครื่อง AED
เครื่อง AED มาด้วยครับ
โอเค
จากชีพจรน้องพูดไปด้วยก็ได้ครับ
พูดได้ลูกจับชีพจรเป็นไงครับมีไหมครับชีพจร
ชีพจรไม่เต้นครับ
ไม่มีทำไงต่อครับ ชึบ
คลายเสื้อผ้านะ คลายเสื้อผ้าออกแล้วก็ทำการวัด
นะครับดูแล้วมีความมั่นใจนะครับปึ๊บ
โน้มตัวมาข้างหน้าอีกครับโอเค
ชึบ หนึ่ง
2 3 4 5 6 7
ดังๆลูก
อย่างงอแขนน้อง
8 9
ถ่ายตึง
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
แล้วน้องมีความ
โอเค
นะครับตั้งใจนะครับแล้วก็สามารถทำได้
กดหน้าอกเสร็จแล้วทำไงต่อเป่าปาก
อย่างนี้ต่อลูก
1ครับ 2ครับ
เสร็จแล้วก็กดต่อ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1
แขนตึงน้องแขน
ทำอย่างนี้กี่ครั้งครับ
2
กี่ครั้งลูก
2 ครั้งครับ
ทำอย่างนี้2 ครั้ง
ห้าครั้งน้อง
5 ครั้งตอนนี้ทำ2 ครั้งอยู่ทำให้ครบ5โอเค
ใช่
5เลยครับ
สมมติครบ 5แล้ว
เหนื่อย เหนื่อย
ทำไงต่อลูก
ครบห้าแล้วทำไงต่อ
ก็
ครบห้าเสร็จปุ๊บ ประเมินชีพจรก่อน
ประเมินชีพจรลูก
ประเมินปาก
เต้นแล้วครับ
หัวใจ ชีพจรเต้นแล้วหัวใจเต้นแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำไง
พักฟื้นผู้ป่วยใช่ไหม
ครับ
ได้ไหม
แน่นครับมาแน่นมาแน่น
ตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะครับน้องตื่นเต้น <laughs> ต่อไปพักฟื้นผู้ป่วยเดี๋ยวครูจะเป็นผู้ป่วย ตัวใหญ่ๆ ทำยังไงลูก เขาทำยังไง
เอาแขนขึ้นครับ
ทำไงลูก นะ ข้างไหนลูกข้างไหนอ๋อ
ข้างเร็ว ข้างนี้ ได้
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาร์ตด้วยครับผม สุดยอด เดี๋ยวขอ อาสาอีกสองคนในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยอาหารติดคอลูก อาหารติดคอสองคนเจ๋งๆอ่ะเจ๋งๆอ่ะ มา อันนี้ชื่อน้องอะไรครับผม
กรครับ
น้องออม
กร
ทอน
กรครับ
จอน
กร
น้องกรนะครับกรประตูแล้วผู้แสดงร่วมกับเราใคร น้องธันวานะครับใครเป็นผู้ป่วย ธันวานะครับเศษอาหารจะติดคอนะครับผมน้องกรจะเป็นคนช่วยเหลือ สมมติอาหารติดคอเป็นยังไงติดคอปุ๊บหายใจไม่ออก <laughs> ทำไงต่อลูก วัดปุ๊บ ปุ๊บหนึ่งออกยัง
ยังครับ
ยังไม่ออกต่อไปจนกว่าจะออก ครั้งที่สอง ออกแล้วลูก ถ้าไม่ออกนี่ต้องออกแล้วใช่ไหมสามเรียบร้อยนี่ออกยังลูก ออกแล้วเอาปรบมือให้น้องเลยครับ แล้วก็หลังจากที่ดูการปฏิบัติแล้วนะครับก็น้องๆก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็มีความตั้งใจแล้วก็กิจกรรมของเราก็กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วนะก็จากการที่ดูนะครับน้องๆก็มีความตั้งใจนะครับแล้วก็สามารถปฏิบัติได้ นะครับก็ได้แอบดูแล้วนะครับก็เห็นท่านผอ.นะครับก็ได้เข้าร่วมดูกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ท่านผอ.นะว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะครับครับ นะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผอ.นะครับโรงเรียนวัดทดนะครับเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเอง นะครับแล้วก็ได้ กล่าวถึงความรู้สึกว่ากิจกรรมในวันนี้มีเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์อย่างไรกันบ้างนะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุชาดาจันเขียวนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทศเชิดอุดมรัตนราชบำรุงนะคะในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นต้องขอพระคุณนะคะพี่ๆทหารทุกท่านเลย
ครับ ครับ
นะคะที่ได้ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนวัดทศนะคะซึ่งเป็นน้องๆนะคะชั้นป.5 ป.6 ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จริงๆแล้วกิจกรรมวันนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ดี
ครับ ครับ
นะคะที่จะปลูกฝังเด็กๆนะคะให้มีความมีจิตอาสาในตนเองด้วยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะวิธีการนะคะที่ถูกต้องในการช่วยเหลือชีวิตนะคะเพราะว่าหนึ่งชีวิตเนี่ยมีความสำคัญถึง
ครับ ครับ
แม้ว่านักเรียนจะเป็นเด็กแต่ถ้าเรารู้วิธีการขั้นตอนนะคะเชื่อว่านักเรียนทุกคนก็น่าจะนำไปใช้ในอนาคตได้เมื่อประสบสถานการณ์จริงๆนะคะจะได้รู้วิธีที่ถูกต้องในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
CPR หรือว่าการที่อาหารติดคอ
ครับ
นะคะจริงๆอาจจะไปเจอสถานการณ์จริงๆอย่างนั้นก็ได้นะคะจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ยินดีนะคะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะที่ให้โรงเรียนวัดทศนะคะได้มีโอกาสในการได้รับความรู้จากพี่ๆทหารทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ ครับผมครับด้วยความยินดีมากเลยครับ นะก็ถือว่านะครับปวงชนชาวไทยนะครับก็มีความโชคดีนะครับที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็ โชคดีขึ้นไปอีกนะครับโดยที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระราชทานนะครับโครงการจิตอาสาพระราชทานนะครับเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนให้หมดไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในการนี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ หาก ทุกท่านนะครับเห็นปัญหาในพื้นที่ของท่านนะครับต้องการให้จิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการพัฒนานะครับเรื่องของภัยพิบัติ นะครับแล้วก็ในเรื่องด้านอื่นๆนะครับก็แจ้งมาทางจิตอาสาช่วยได้นะครับมี5ช่องทางนะครับช่องทางที่1นะครับก็คือ
ค่ะ
คอมเมนต์ใต้โพสต์
ค่ะ
นะครับ ช่องทางที่2นะครับก็คือแชทร้องทุกข์นะครับช่องทางที่3ก็คือขอความช่วยเหลือนะครับขณะที่มีการไลฟ์สดเลยนะครับ ช่องทางที่4ก็คือสายด่วนนะครับ1510นะครับก็โทรเข้ามาเราก็มีเจ้าที่คอยรวบรวมข้อมูลแล้วก็คอยจัดชุดจิตอาสาเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือสแกน QR code นะครับที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในจุดประชาสัมพันธ์ของจิตอาสาช่วยได้นะครับก็สุดท้ายนี้เราก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสานะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผ่านช่องทางของเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทาง Facebook TikTok YouTube สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ท่านผอ.นะครับก็ต้องขอ ลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี
เค
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
เดี๋ยว
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทาน
น้ำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา